ไก่ ขอ
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
ครับ
ทำอะไรอะ
เนี่ยทำไมดูหน้าดูมีพิรุธมากเลยอ่ะ แบบนี้เลยคุณผู้ชม
คือถ้าเป็นเด็กๆยังพอสั่งสอน
เออ ใช่
แล้วให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้ได้
มันจะมีวัยแสบๆไงแบบมต้นมปลายอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ
คือไม่อยากบอกว่ามันมันมันมีเพราะมันมีจริงๆเดี๋ยวคนบอกว่าโอ้ยมาพูดเรื่องเด็กทุจริตอะไรเงี้ยไม่ใช่
เออ ค่ะ นี่ไงเป็นครูอ่ะคุมสอบอยู่อ่ะก็จะมี
อันนี้ไง
เออ
ก็จะรู้หมดแหละว่า
อ
อ่า
เขียนใส่ยางลบจดใส่กระดาษใส่มือตรงไหนยังไง
า
อ่า
บ้างเอาให้เพื่อนลอกเอียงกระดาษดู
ครับ
รู้ทุกทางแต่ถ้าโตแล้วอ่ะถ้าโตแล้วขณะที่เป็นพันตำรวจเอกแล้วจะสอบตุลาการศาล
ระดับผู้กำกับนะ
ผู้รัก
ปกครองชั้นต้น
ผู้รักษากฎหมาย
เออ
อยากจะทำงานในกระบวนการยุติธรรม
อายค่ะบอกตรงๆ
ทำอะไรเหรอ อืม ทำอะไรเหรอ ขอดู
ขอตรวจ ขอตรวจหน่อย อันนี้อะไร ต้องระงับการทำข้อสอบก่อน
ต้องยุติแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวขอเชิญคุณไป
มาเชิญด้านนอก
เขียนคำชี้แจง
โอ้ยต่อให้กระซิบใกล้ๆที่โต๊ะเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
และถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเนี่ยนะโอ้โหถ้าคนในห้องสอบตอนนั้นก็คงเลิกลักแล้วว่าอุ๊ยอุ๊ยโต๊ะนู้นเป็นอะไร
เออ
จริงๆเนี่ยแกต้องทำสีผมแล้วนะ เออดูดิ
คุณผู้ชม
โอ้
เนี่ยเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
อ่า
บ่ายวันที่สิบห้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่คุมสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่หนึ่งเจ้าหน้าที่สองและพันตำรวจเอกลูกศรแดงนั่นนะคะ
ครับ
ถ่ายคลิปหลักฐานเลย
เออ
พันตำรวจเอกที่อายุที่พี่เบิร์ตบอกต้องทำสีผมแล้วห้าสิบกว่าแล้วอะค่ะ
เออ ครับ
อ๋อ
กำลังทำข้อสอบตุลาการศาลชั้นต้น ท่าทางมีพิรุธเลยเจ้าหน้าที่คุมสอบคือเขาเล็งมานานแล้วไงดอม
เขาเห็นสักพักแล้วล่ะใช่ไหม
อ๋อ อ่ะยุกยิกยุกยิก
ใช่ใช่ว่าแบบเอ้ยมันแปลกๆก็เลยเดินไปถามว่ากำลังทำอะไรพันตำรวจเอกคนนี้ดุ้งก่อนสะดุ้งหน้าถอดสีแล้วเจ้าหน้าที่เขาเจอโพยเอกสาร เอ สี่ นี่อะไรอะครับกระดาษรู้แล้วว่ากระดาษแต่เนื้อหาในนั้นน่ะโอ้โหเป็นรายละเอียดพิมพ์เป็นข้อมูลนั่นเลย พันตำรวจเอกคนนี้เอาเข้าห้องสอบแล้วใช้กระดาษข้อสอบวางซ้อนทับเอาไว้
อ๋อ
นี่คุณผู้ชมดูดูดูโพยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อ่าโอ้โห อ่า
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้ยุ
ไม่ส่งอันนี้ไปเลยล่ะไม่ต้องไปเออ
อือพี่เบิร์ต
อ๋อครับครับ
ก็ประชดเกิน
อ่าครับครับ
นี่ก็สั่งให้ยุติการสอบแล้วก็เชิญออกจากห้องสอบดำเนินการตามขั้นตอนสนามสอบที่เนี่ยเขาจัดที่ศูนย์สอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ สอบตุลาการศาลปกครองชั้นต้นแล้วก็ผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามเล็ก มีผู้ที่เข้าสอบเนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย เฮ้ยอ่านข่าวนี้แล้วก็อายอาย
อืม
ล่าสุดในเพจบิ๊กเกรียนแฉแบบนี้บอกว่า ผู้ที่พกโพยแอบเข้าห้องสอบเป็นตำรวจยศพันตำรวจเอกระดับรองผู้บังคับการ จบปริญญาหลายใบ
ครับ
เป็นรุ่นน้องโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
อืม
ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โอ้โฮ
อืม
ห่างกันสองสามรุ่น
ไม่เกี่ยวหรอกอย่าเอาไปโยงเออเขาเป็นรุ่นน้องเฉย
อืมอืม เออแต่ถ้าเกิดว่าบอกบอกว่าจะให้บิ๊กต่ายอามาตรวจสอบข้อเท็จจริงอ่ะอันนี้ก็พอเข้าใจได้
ๆอ่าอ่าใช่อ่าท่านี้
ครับ
ล่าสุดมีรายงานด้วยนะคะบอกว่าพันตำรวจเอกนายเนี้ยอ้าว เตรียมจะไปแจ้งความกลับเจ้าหน้าที่คุมสอบ หรอ
อ้าวเหรอ
หรอ
อ๋อ
อืม
ข้อหาอะไรอะคะ แล้วก็ผู้จัดสอบก็รวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเช่นเดียวกันอะถ้าเกิดว่าพันตำรวจเอกมีอะไรจะชี้แจง
เออ
อ่ะก็ก็
เห็นเขาบอกว่าจังหวะที่ดึงกระดาษไปหรือยื้อแย่งกันน่ะ
อ่ะ
ทำให้มือเขาเป็นแผล
อ๋อ
เออทำให้เขาบาดเจ็บก็เลยจะไปแจ้งความกลับ
อ๋ออ๋อเรื่องนั้น
ครับ
อ่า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 ที่แรกก็นึกว่าเรื่องอะไร
อืม
อืม
พกโพยมาด้วยเหรอเออพกมาจริง
อืม
ครับ